วันนี้ผมจะมาพูดถึงเครื่องบินขับไล่ เอฟ ห้า นะครับ ประเทศผู้ผลิตสหรัฐอเมริกา บริษัทผู้สร้าง Northrop Aircraft เป็นเครื่องบินประเภทเจ็ตขับไล่ เครื่องยนต์เทอร์โบเจ็ต Natural Electric เจ แปดสิบห้า อี ยี่สิบเอ็ด ให้แรงขับเคลื่อนเครื่องละ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบแปด กิโลกรัม และ สองพันสองร้อยหกสิบแปด กิโลกรัม ที่ด้านท้ายตัวเครื่องสอง สองตัวนะครับ เอ่อ ความกว้างของปีก แปดจุดหนึ่งสาม เมตร ความยาว สิบสี่จุดหกแปด เมตร สูง สี่จุดหก เมตร พื้นที่ปีก เอ่อ สิบเจ็ดจุดสองเก้า เมตรนะครับ น้ำหนักตัวเครื่องเปล่า สี่พันสามร้อยสี่สิบหก กิโลกรัม น้ำหนักพร้อมรบ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง กิโลกรัม อัตราความเร็วสูงสุดไม่เกิน หนึ่งพันสามร้อยสิบสี่ กิโลเมตร ต่อชั่วโมง เมื่อมีน้ำหนักพร้อมรบ หกพันสิบ กิโลกรัม หกพันสิบ กิโลกรัมนี้น่าจะเป็นน้ำหนักพวกกระสุนกับจรวดนะครับ อัตราความเร็ว หนึ่งจุดหกสาม มัค ในระยะความสูง หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเจ็ดสิบหก เมตร เมื่อเครื่องบินหนัก หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลกรัม เพดานบินที่ใช้งาน หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ เมตร รัศมีทำการ เก้าร้อย เก้าร้อยสิบเจ็ด กิโลเมตร เอ่อ อาวุธที่ติดนะครับ เป็นปืนกลอากาศขนาด ยี่สิบ มิลลิเมตร เอ็ม สามสิบเก้า เอ สอง ทับ เอ สาม นี่น่าจะเป็นสองรุ่นนะครับ ติดตั้งที่ลำตัวส่วนหน้าสองกระบอก พร้อมกระสุนกระบอกละ สองร้อยแปดสิบ นัด อาวุธปล่อยอากาศยานสู่อากาศ แอร์ ไอ เอ็ม เก้า เจ ไซไวเดอร์ ติดตั้งที่ปลายปีกข้างละหนึ่งแห่ง ลูกระเบิดสังหาร ลูกระเบิดทำลาย ลูกระเบิดนาปาล์ม ลูกระเบิดพวง จรวดขนาด สองจุดเก้าห้า นิ้ว สามารถติดตั้งที่ใต้ปีก ได้ข้างละสองแห่ง และใต้ลำตัวหนึ่งแห่ง รวมเป็นน้ำหนักสูงสุด สามพันหนึ่งร้ ร้อย เจ็ดสิบห้า กิโลกรัม พิสัยการบิน สองพันเก้าร้อยสี่สิบสาม กิโลกรัม เมื่อติดตั้งเชื้อเพลิง ชนิดปล่อยทิ้งได้นะครับ
Can't stay up much longer.
Can't stay up much longer.